หนึ่งคู่นั้นๆกับเฮียหนุ่มชี้เป้า บอลเข้าเป๊ะวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม บาเยิร์นมิวนิก vs RB ไลป์ซิก เวลาเตะไทย ตีหนึ่งครึ่ง รายการบุนเดสลีกาเยอรมนีนัดเปิดฤดูกาล ราคาต่อรองหลักบาเยิร์นต่อ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ลูกครึ่งควบ สอง ราคาสูงต่ำ สูงต่ำ สามจุดห้า ประตู ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด บาเยิร์นชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ชนะสตุตการ์ด กราสฮอปเปอร์ สเปอร์ส ลียงแพ้เปเอสเช ไลป์ซิกชนะ สาม แพ้ สอง ชนะซานเฮาเซน ทูลูส มอลเซลวิส แพ้ลองส์ อตาลันตา Head to Head ภาพรวม พบกัน ยี่สิบสอง นัด บาเยิร์นชนะ สิบเอ็ด ไลป์ซิกชนะ สาม เสมอ แปด ยิงเฉลี่ย สามจุดห้าห้า ลูกต่อนัด ตัวเด่นน่าจับตา บาเยิร์น แฮร์รี่เคน ดาวซัลโวบุนเดสลีกา สองพันยี่สิบสี่ ยิง สามสิบหก ประตู ระดับคมกริบ เกมครองเขตโทษและลูกนิ่ง ไลป์ซิก โลอิส โอเปนดา ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยิงลีก ยี่สิบสี่ ประตู ท็อป สาม ของลีก มุมมองเชิงวิเคราะห์ เกมเปิดซีซั่น แต่วิธีเล่นของบาเยิร์นยุคนี้ยังดุดัน เพรสสูง และคุณภาพหน้าเป้าอย่างเคนช่วยปิดสกอร์ได้บ่อย ขณะที่ไลป์ซิกยังมีทีเด็ดเกมสวนจากโอเปนดา แต่เสียสมดุลเวลาเจอเพรสหนักๆ Head to Head เฉลี่ยประตูสูง และแนวโน้มราคาตลาดเปิดฝั่งต่อค่อนข้างแรงถึง ลูกครึ่งควบ สอง สื่อถึงความคาดหวังยิงขาดของเสือใต้ เฮียหนุ่มว่า รูปเกมไหลตามแรงเชียร์เจ้าบ้าน บาเยิร์นบุกต่อเนื่อง โอกาสลุ้นยิง สองถึงสาม ลูกมี แนะนำบาเยิร์นลบ หนึ่งจุดเจ็ดห้า สูง สามจุดห้า โอเวอร์ มีลุ้นจากสไตล์ สอง ทีม สกอร์ที่คาด บาเยิร์น สามต่อ หนึ่ง ใส่ไปครับ อย่าแผ่ว กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ